มาจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้จะมาตำปีกล้วยค่ะเพื่อนๆพอดีได้ปีกล้วยมาจากร้านเนาะมีอยู่ลูกมีอยู่ไอ อันเดียวเนาะ ดูสิข้างในก็เหมือนจะเน่าด้วยแหละ ดอกมันนะมันไม่สวยเลยค่ะเพื่อนๆเนาะก็พยายามเอาออก นึกอยากกินก็เลยซื้อมาแพงก็แพงเนาะ ไม่เป็นไรแพงก็กินนึกอยากแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น มะเขือลายเนาะได้มา 3-4 ลูกค่ะเพื่อนๆเนาะซื้อมาเยอะก็กินไม่ทันและอีกอย่างก็แพงด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกค่ะ โอเคเนาะพริกเกลืออยู่นี่แล้วค่ะเพื่อนๆไอกระเทียมกับพริกเนาะ วันนี้จะไม่ใส่พริกเยอะค่ะเพื่อนๆเนาะใส่แค่พอกินได้แล้วกันใส่เยอะแล้วเดี๋ยวจะกินไม่หมดกินไม่ได้เดี๋ยวมันเผ็ดจัด ตอนแรกว่าจะไปนั่งข้างนอกค่ะเพื่อนๆ แดดเริ่มออกเนาะวันนี้ ฝนตกทั้งวันตามเคยค่ะ แต่ นั่งนี่แหละ ทำแบบสไตล์เราค่ะเพื่อนๆเนาะก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมาย น้ำปลาร้า น้ำปลาแล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำมะขามเนาะ มะนาว ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆเนาะอยู่นี่ก็ นานๆจะได้ซื้อมากินสักทีหนึ่ง ซื้อมาตัวนี้ซื้อมาก็จะเอามาทำห่อหมกหรือไม่ก็เอามา แกงกะทิเนาะ เสร็จแล้วเราจะตำนี้ก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่ามัน หั่นไม่ได้เล็กๆค่ะเพื่อนๆเนาะ เอาใหญ่ๆแค่นี้ก็ได้ ประมาณนี้แหละ เวลาอยู่บ้านนอกเราเนาะ เวลาไม่มีมะละกอไม่มีอะไรเราก็ ในสวนมี อะไรนะปีกล้วยเนาะ เก็บมาตำกัน แล้วก็ใส่ไอ้มดแดงเนาะเป็นไอ้เปรี้ยวเนาะมันก็อร่อยไปอีกอย่างนึงค่ะเพื่อนๆเนาะตำแบบบ้านๆโอเค สูตรใครสูตรมันแล้วกันเนาะ ตอนอยู่กรุงเทพซื้อเขาก็ตำแบบนั้นเนาะ แล้วก็ใส่มะยม ด้วย แซ่บ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือ ใส่มะเขือเทศเนาะ เราคนหนึ่งที่ตำส้มตำไม่อร่อย แต่ก็อยากกินเนาะตำเองกินเอง มะนาวไม่มีน้ำ ไม่มี หมดแล้วก็ใส่ให้มันหมดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้า ใส่พอประมาณก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ชูรส กับอันนี้จะเป็นน้ำตาลเนาะใส่น้ำตาลประมาณ โอเค บรรเลงได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ใส่น้ำปลาแล้วก็ น้ำปลาร้าเพิ่มแล้วกัน รสชาติอร่อยกับเพื่อนๆ คิดว่าเรียบร้อยแล้วแหละ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ตำปีกล้วยของเรา มองเห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จาน ใส่นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นผัก สลัดที่เรา ซื้อมาแล้วเกินเนาะ ค่ะ เนาะ ดูหน้าตาตำไอ เรียกอะไร ปีกล้วยของเราก็ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ รับรองแซ่บค่ะเพื่อนๆแซ่บอยู่คนเดียวเนาะ ส่วนนี้ก็จะกินด้วยวันนี้กินกับข้าวค่ะเพื่อนๆเนาะหิวข้าว แล้วก็นี่จะเป็นไก่ที่เหลือจากเด็กๆกินเนาะแล้วก็นี่ก็จะเป็นไอ้กุนเชียงเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะยังไงก็มากินส้มตำเอ้ยไม่ใช่มากิน ปีกล้วยด้วยกันเนาะ เรียกทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะมา เยอะแยะเลยกินคนเดียวตามเคยค่ะวันนี้ โอเคเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะไก่ก็มีกุนเชียงก็มีเนาะแก้เผ็ดแล้วกัน ส่วนผักของเราก็นี่ค่ะ เนาะคิดว่ากินไม่หมดหรอกอันนี้ก็แก่แล้วแหละอันนี้เอาไว้ตำน้ำพริกกะปิ แล้วกันเนาะกินกับน้ำพริกกะปิแล้วก็อันนี้ก็ นี่ค่ะปลูกเองไม่กินแพงมากเลย50-60 บาทเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้ด้วยแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ